ได้เข้ากัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ เข้ามาครบทุกคนแล้ว น้องน้ำมุกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะ กล้วยครับ กล้วยค่ะ โอเค วันนั้นนะกล้วยอ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของกล้วย ประโยชน์ของกล้วย วันนี้ครูกุ๊กมีนิทานมาฝาก เป็นนิทานเกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วยนะคะ เดี๋ยวนะ เด็กๆมองเห็น หน้าจอไหมลูก เห็นอยู่เนาะ กล้องมาแล้วกล้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนประโยชน์ของกล้วยกัน ครูกุ๊กมีนิทานเกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วยมาฝากเด็กๆ มาเด็กๆมาดูกัน มองเห็นไหมเอ่ย
เอาละเด็กๆ ใครพร้อมจะไปตะลุยสวนกล้วยกับปู่ละบ้าง
ผมพร้อมแล้วครับ
ตามปู่มาเลยเด็กๆ
ตั้งใจดูนะ
แล้ว
คุณตากำลังพาไปสวนกล้วย
คุณปู่เหรอคะ ทำไมมีต้นกล้วยเยอะขนาดนี้ล่ะคะ
ใช่แล้วจ้ะหลาน ปู่ทำสวนกล้วย ปู่ปลูกเอาไว้กินเอาไว้ขาย
เบาเหรอ
และหลานรู้ไหม มีประโยชน์ทุกส่วนเลยนะ
มันใช้ได้ทุกส่วนจริงๆเหรอครับคุณปู่
ใช่สิหลาน
ดังสุดยัง
กล้วยมีประโยชน์ด้วยนะ อยากรู้ส่วนไหนล่ะ เดี๋ยวปู่จะอธิบายให้ฟัง
อันนี้เปิดสุดแล้ว
และเดี๋ยวปู่จะสอนการปลูกกล้วย
ได้ยินไหมคะเด็กๆ
และการดูแลให้
หนูอยากรู้ทุกส่วนเลยค่ะคุณปู่
เอาล่ะ เดี๋ยวปู่จะบอกให้ฟัง
ได้ยินไหมคะ
เอาละครับ เรามาดูส่วนที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ส่วนที่หนึ่งราก เป็นระบบฝอยแผ่ไปทางกว้าง รากสามารถนำมาทำเป็นสมุนไพร ใช้รักษาโรคทางแผนโบราณ หรือใช้รักษาผิวหนังที่แดงปวด เนื่องจากถูกแดดเผา โดยรากจะช่วยในเรื่องของแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เอาละครับ ส่วนที่สองคือลำต้น ลำต้นใช้ทำเป็นอาหารสัตว์ เช่น อาหารของสุกร และยังเป็นอาหารของคนได้อีกด้วย เช่น แกงหยวกกล้วย ส่วนน้ำที่คั้นจากลำต้น ก็ยังสามารถนำมาทาแก้ผมร่วง หรือเร่งทำให้ผมขึ้นได้อีกด้วยนะครับ ส่วนที่ 3 นะครับ ก้านกล้วย ใช้ทำเป็นของเล่นได้ เช่น ม้าก้านกล้วย ปืนก้านกล้วย และยังนำลายของก้านกล้วย มาพิมพ์เป็นลายเสื้อผ้าเพื่อความสวยงามได้อีกนะครับ ส่วนที่ 4 นะครับ ใบกล้วยมีลักษณะเป็นแผ่นใบ แผ่นใบมีสีเขียว คนโบราณมักใช้เป็นใบตอง แทนภาชนะแทนจานข้าว และยังนำมาใช้ห่อของขวัญทำมนต์บุหรี่ หรืองานประดิษฐ์ต่างๆ เช่น กระทง บายศรีได้อีกด้วยนะครับ ส่วนที่ 5 นะครับ ดอกจะออกดอกเป็นช่อห้อยลงมา มีกาบหุ้มสีแดง อมม่วง เรียกว่าหัวปลี รูปร่างกลมรี มีดอกย่อยติดกันเป็นแผง เรานิยมรับประทานหัวปลีแทนผัก โดยรับประทานกันสดๆ หรือนำมาทำเป็นเครื่องเคียงได้หลายอย่าง เช่น ผัดไทย และยังนำมาปรุงเป็นอาหาร เช่น ยำหัวปลี แกงเลียง หรือใช้บำรุงนมมารดา ต้มหรือคั้นแก้เบาหวานได้ด้วยนะครับ ส่วนที่ 6 นะครับ ผลกล้วย ใช้กินได้ทั้งอ่อน แก่และสุก ส่วนผลดิบที่แก่แล้วสามารถนำมาเชื่อมหรือทำเป็นกล้วยฉาบ ส่วนกล้วยสุกสามารถนำมารับประทานสดๆได้เลย การรับประทานกล้วยสุกมีผลดีคือจะทำให้ท้องไม่ผูก จะช่วยเพิ่มกากอาหารในลำไส้ กากอาหารทำให้ระบบขับถ่ายถ่ายออกได้ง่ายนะครับ ส่วนที่ 7 นะครับ เป็นส่วนสุดท้าย หน่อกล้วย หน่อกล้วยไว้ใช้ขยายพันธุ์ หลังจากปลูกไปแล้วประมาณ 5-6 เดือน มีหน่อกล้วยเจริญขึ้นมาพร้อมกับต้นแม่จำนวน 4-5 หน่อ จะแย่งอาหารจากต้นแม่ เราควรขุดแยกออกตั้งแต่ยังมีขนาดเล็กอยู่นะครับ จะช่วยลดการแย่งอาหารจากต้นแม่ได้ ทั้งยังสามารถชะลอการเจริญเติบโตของหน่อกล้วย และสามารถขุดหน่อเพื่อมาใช้ปลูกต่อไป หลังจากที่ทำการตัดเครือกล้วยแล้วนะครับ
เราดูประโยชน์จากกล้วยไปแล้วส่วนต่างๆของต้นกล้วยในนิทานทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทวนกันอีกครั้งว่าเด็กๆจำได้ไหมส่วนแรกเลย อันนี้ที่มันแย่ลงไปในดินเรียกว่าราก เด็กๆจำได้ไหมว่ารากของเขาเอามาทำประโยชน์อะไรได้ มีใครจำได้บ้าง ดูในภาพสิเขาเอามาทำอะไรนะ เปิดไมค์ได้เลย เด็กๆเปิดไมค์ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะตอบคำถามกัน ใครจำได้ไหมว่าค่ะ เอารากมาทำอะไร เขาเอารากมาทำเป็นสมุนไพรหรือว่ายารักษา สำหรับอันนี้นะคนเนี่ยเขาไปโดนอะไรมาโดนน้ำร้อนลวกหรือว่าโดนแดดแรงๆมาเป็นแผลแดงๆใช่ไหมเจ้ารากของกล้วยเนี่ยสามารถทำเป็นสมุนไพรรักษาแผลได้ด้วยเป็นประโยชน์ของรากมันนะ ต่อไปลำต้น ลำต้นเอามาทำอะไรได้เด็กๆลองดูซิ น้องเซฟจำได้ไหมลำต้นนำมาทำอะไรได้คะ
ต้นเหยียบ
นี่ โอเชียนบอกว่าเอามาเลี้ยงหมูใช่ไหม ใช่แล้วลำต้นของมันเอามาทำเป็นอาหารให้กับเจ้าหมูได้ ทำอะไรได้อีกนี่ในหม้อเห็นไหมเด็กๆ
เอาไม่หมู
<laughs> หมูหิวใช่ไหม ทำเป็นอาหารให้กับหมูได้แล้วก็เอามาแกงได้นะ เอาต้นกล้วยมาแกงได้เนี่ยเป็นกับข้าว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาสามารถเอาเจ้ายางกล้วยเนี่ยมา ทาตรงผมก็ได้ผมที่มันล้านๆ ต่อไป ก้านกล้วย มาทำอะไรได้เมื่อวานเราเพิ่งทำไปจำได้ไหมเมื่อวานเราทำอะไรไปนะ จากก้านกล้วย
สีน้ำตาล ศิลปะ
ทำอะไรนะคะน้องเซฟ
เราทำงานศิลปะค่ะ
ใช่แล้วเมื่อวานเราเอาก้านกล้วยมาทำงานเป็นศิลปะ เราทำงานศิลปะอะไรกันเมื่อวาน
เป็นดอกไม้
ใช่แล้วเราเอาก้านกล้วยมาพิมพ์เป็นภาพดอกไม้ใช่ไหมของโอเชียนเมื่อวานโอเชียนเอาก้านกล้วยมาพิมพ์เป็นภาพอะไรลูก ผีเสื้อครับใช่แล้วมาพิมพ์ภาพต่างๆได้ แล้วก็ก้านกล้วยนะทำเป็นอันนี้ได้ด้วย อันนี้อะไรเด็กๆมองออกไหม
ก้านกล้วยหรือเปล่า
ทำเป็นม้าก้านกล้วย เด็กๆเคยเล่นม้าก้านกล้วยไหมลูก ทำเป็นม้าก้านกล้วยหรือว่าทำเป็นปืนจากก้านกล้วยเล่นก็ได้ แล้วก็เจ้าก้านกล้วยเนี่ยสามารถมาปั๊มลาย อันนี้เขามาปั๊มลายที่เสื้อ แต่เมื่อวานเราปั๊มลายที่ กระดาษทำเป็นงานศิลปะกันไปเนาะ ต่อมา ส่วนต่อมาของมันก็คือใบกล้วยมีประโยชน์ยังไงคะ
ค่ะ
เด็กๆลองดูในภาพ อ้าวห่อขนมได้ ทำอะไรได้อีกคะ
ทำกระทง ทำได้ เอามาได้ กลม ไว้ได้
ทำกระทงได้ ใบตองเอาไปทำอะไรได้อีกลูก ห่ออาหารได้นะคะ ห่ออาหารได้หรือว่าทำเป็นกระทงได้กระทงใส่ขนม แล้วก็เป็นกระทงแบบเอาไปลอยในวันลอยกระทง และอันนี้แบบนี้จะเรียกว่าบายสี บายสีใช้ทำในแบบงานพิธีประเพณีของเราเนาะ ประเพณีไทยเขาจะมีแบบบางพิธีที่ต้องใช้บายสีจะทำจากใบตอง ต่อมา ปลีกล้วย ปลีกล้วยทำอะไรได้เอ่ย
ทำอาหารได้
เอาไปแกงเป็นอาหารได้ หรือว่าจะกินสดๆก็ได้นะ กินเป็นผักสดๆกับผัดไทย หรือว่ากับน้ำพริกอะไรแบบนี้ แล้วก็เด็กๆเห็นไหมรูปนี้เนี่ย รูปนี้เขามีคุณแม่กำลังอุ้มน้องอยู่ รู้ไหมว่าปลีกล้วยมันมีประโยชน์กับคุณแม่ยังไง จะช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่เนาะ ให้กับคุณแม่ คุณแม่ที่กำลังให้นมลูกเนาะ ถ้ากินปลีกล้วยมันก็จะช่วยเพิ่มน้ำนม ต่อไปผลกล้วย ผลกล้วยมีประโยชน์ยังไงเอ่ย
มีประโยชน์
ผลกล้วยไว้ทำอะไรได้เอ่ย เอาไว้ทาน เอาไว้กินได้ใช่ไหมคะ ไว้รับประทานได้ ไหนใครชอบกินกล้วยมั่งเนี่ย ยกมือ ผลของกล้วยก็จะเอาไว้รับประทาน ในกล้วยมันจะมีกากใย พอเราทานไปเนี่ยทำให้ระบบขับถ่ายของเราขับถ่ายได้ดี ใครที่ทานกล้วยทุกวันทานกล้วยบ่อยๆก็จะอึง่ายระบบขับถ่ายดีนั่นเอง ต่อไปอันนี้คือหน่อกล้วย เด็กๆจำได้ไหมว่าหน่อกล้วยคืออะไร ที่เราดูภาพไปเมื่อวาน จำได้ไหม หน่อกล้วยมันคืออะไร มันจะออกมาตรงข้างๆต้นกล้วยต้นใหญ่ใช่ไหม จะเป็นหน่อเล็กๆ เป็นต้นเล็กๆออกมา ประโยชน์ของมันก็คือใช้ในการขยายพันธุ์ให้กับเจ้าต้นกล้วยนั่นเอง หน่อกล้วยใช้ในการอะไรนะคะ ใช่แล้วใช้ในการขยายพันธุ์ต้นกล้วยเนาะ เขาก็จะมีหน่อกล้วยเล็กๆแบบว่างอกออกมาข้างๆ ก็จะตัดออกไปปลูกเนาะ เป็นการขยายพันธุ์ให้กับต้นกล้วย ทีนี้เดี๋ยวเราเรียนประโยชน์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำใบงานศิลปะกัน เด็กๆเอาใบงานขึ้นมาเลยลูก ใบงานกล้วยของเราวันนี้ เอาใบงานขึ้นมาเลย บานาน่ากล้วยของเราวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเด็กๆเลือกสีเลยเอาสีอะไรดีกล้วยของเรา
เอาสีเหลืองเข้ากันกับกล้วยเหมือนสีดำเลย
กล้วยของเด็กๆบานาน่าของเด็กๆจะสีอะไรดีนะ ถ้าเปลือกมันสีเหลืองก็คือกล้วยที่มันสุกสามารถรับประทานได้แล้วใช่ไหมลูก แต่ถ้าสีเขียวมันยังเป็นกล้วยที่ทำไมยังไม่สุกยังดิบอยู่เนาะเด็กๆจะเลือกสีอะไรดีนะ เด็กๆผสมสีก่อนเลย ไม่ต้องใส่น้ำเยอะเกินนะลูกนะเดี๋ยวมันสีมันซีดเกินไป
มาหน้ามามาหน้ามาหน้ามาหน้า
ผสมสีได้เลย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ทีนี้ในกล้วยมันจะเป็น รูปกลมๆใช่ไหมให้เด็กๆค่อยๆระบายเติมสีลงไปในช่องกลมๆให้สวยงามเลย
ได้
น้องเซฟค่อยๆเติมเลยลูก
เดี๋ยว
เติมอะไร
เด็กๆระบายได้เลย
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
ได้เลย คือจะเป็น
ในห้องแล้วนะคะ ไม่นอน
ตรงนี้ค่ะ
อันนี้เอา
เซฟเสร็จแล้วเหรอลูกไหนดูซิ
แค่นี้ไหมคะหรือระบาย
ใช่แค่นี้ไหมคะ
ไหนดูซิ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเค เรียบร้อยแล้วเก่งมาก เดี๋ยวน้องเซฟเขียนชื่อเนาะแต่หนูระวังเขียนชื่อแล้วไปโดนตรงที่มันยังไม่แห้งนะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะลูกนะ
ไม่ได้ทำอะไรให้หนู
ไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวให้หนูระบายเล่นเดี๋ยวทำงานให้เสร็จก่อน
น้องกล้องเสร็จแล้วเหรอ เสร็จยังครับ น้องกล้องเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอสีให้มันแห้งนะครับ มาดูเพื่อนๆสิเพื่อนๆเสร็จหรือยัง ฟุกบานาน่าสีอะไรครับ
เขียว
สตางค์เสร็จแล้วใช่ไหมโอเค สวยงามหรือเปล่าอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะให้อยู่ในกรอบนะลูกนะ โอเคค่ะ
สีเหลืองสีเหลือง สีเหลือง
ใครเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อที่ใบงานให้เรียบร้อย ของน้องเซฟสวยมากเลย โอเคเดี๋ยวเราเสร็จพร้อมกันนะเรามา ถ่ายรูปแคปรูปด้วยกัน ใครเสร็จแล้วถือใบงานขึ้นมา ครูเอแคปหน้าจอให้หน่อย ถือใบงานขึ้นมาสตางค์ต้องถอยหลังออกไปอีกจะได้ไม่บังเพื่อน จะได้เห็นเพื่อนด้วยถอยหลังไปห่างๆถอยหลังออกไปจะได้เห็นถ้าหนูมาใกล้กล้องเกินจะมองเห็นสกายถอยหลังไปอีกลูก โอเค ถือไว้ข้างๆหน้าตัวเองเลยหนึ่ง น้องกล้องถือไว้ลูกสองสาม เอาไม่เป็นไรค่ะโอเชียนค่อยๆระบายไปเลยกับน้องน้ำมุกเนาะ ใครยังไม่เสร็จระบายไปก่อน เดี๋ยวรอโอเชียนกับน้ำมุก เดี๋ยวต้องเอาให้มันแห้งก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาไปเก็บใส่แฟ้มต้องรอให้มันแห้งก่อนนะ
ป้าเป็นอะไรนะป้า
น้ำมุกเสร็จยังลูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไหนดูใกล้ๆสิคะ เดี๋ยวรอมันแห้งเนาะน้ำมุกเนาะมันเป็นสีน้ำหนูต้องรอมันแห้งแป๊บหนึ่ง บานาน่าของน้องน้ำมุกสีอะไรคะ สีอะไรคะ สีเหลืองค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ อ๋อของโอเชียนสีอะไรเนี่ยโอเชียนสีอะไรลูก ตรงเปลือกเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ แล้วก็มีสีอะไรอีกครับ สีเหลืองโอเค เด็กๆเรียบร้อยทุกคนแล้ว ถ่ายรูปผลงานของตัวเองส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อที่ผลงานให้เรียบร้อยเนาะเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับกันก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ลูก เจอกันพรุ่งนี้นะ